เปลี่ยนสถานที่มา test รองเท้านะครับสำหรับคู่นี้ครับออกมานานแล้วจาก Reebok นะครับFloatride Energy X นะครับเป็นตัวท็อปของ Reebok ณเวลานี้แต่ว่าก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งได้ออกมา มื้อแรกที่ได้ไปวิ่งที่สนามนครนนทบุรีก็ จัดไป 5 โลธรรมดาธรรมดาแบบวิ่ง pace พักผ่อนนะครับ ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้าวิ่งด้วยความเร็วมากแบบ pace 3 pace 4 pace 5อย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะสำหรับ Energy X ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับสายที่ต้องการไป ultra หรือไม่ก็สายจบมาราธอนชิวๆอย่างเงี้ยผมว่าในการวิ่ง pace 6 pace 7 pace 8สำหรับ Energy X ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปสูงสุดของ Reebok ในขณะนี้ แต่ผมว่ามัน คือสาย support ที่นุ่มสบาย ไม่บีบเท้าไม่เค้นผู้วิ่ง ไม่เร่งผู้สวมใส่ ไปได้สบายครับสำหรับคู่นี้ ฮ่าเจอน้องสาวครับน้องดา เอาวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาวิ่งสนามเทพอะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องดา มาได้ไงครับ บอกตรงๆเลย
มาหาอากง
เอามาหาอากง อากงเบื่อแล้วสวนลุมวันนี้ มาดูสนามของเราทวยเทพบ้าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอรอบค่ำก่อนเดี๋ยวเราได้แชร์ภาพกันหนุกๆอากงเหงา
อากงเหงา
อากงไม่เหงา อากงหลานๆเยอะแต่ว่าได้รับภารกิจมา test รองเท้าเลยพาน้องดา เพราะเดี๋ยวอากงจะหมดแรงก่อนนะให้น้องดาช่วยลาก ลาก pace 7นะไม่ใช่ลาก pace 4 โอเค เดี๋ยวเจอกันตอน test เสร็จอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวดูน้องดาน้องดาน้องดาเฟสน้องดาเฟส โอ้โห 5:30จะ6 โมงครับ ลุงนี้เอาแว่นมาดีกว่า ไม่เท่เหมือนนุ้งตั้มเลยอ่ะ โอ้ยนุ้งตั้มดูพี่ดา พี่ดายังนิ่งครับ วันนี้ให้พี่ดาลาก พอแล้ว อากงตามเอลิทแล้วครับวันนี้ น้องชนน พา น้องเอลิทมาซ้อม พี่ดาเกาะกลุ่มอากงเกาะพี่ดาอีกรอบหนึ่ง Reebok Floatride Energy X ใช้ได้ครับ ตอนนี้ รอบขาอยู่ที่ pace 530 นิด ๆ ไม่เกิน 540 นะ ตาม การ jog ของกลุ่ม elite น้องดาเขาจบ 5 โลด้วย pace 4 ต้น อากงเป็นลมครับ เดี๋ยวผมเล่นเป็น 10 โลก่อนนะสำหรับ Reebok Floatride Energy X 5 โลเซตแรกน้องดาให้น้องดาลาก น้องดาก็เพลินเพลินบอกเอา 6 ต้นต้น5ไปปลาย6ต้นต้นน้องดาก็ล่อไปแล้ว4ปลาย 5 โล 2 เซตที่ 2 ไปตามกลุ่ม elite นะครับ น้องชนน น้องชนนเริ่มต้นที่ 5 ปลาย แล้วแกก็ปลายเรื่อยๆจน 510 508 Energy X ครับผม 10 โลแรกสำหรับวันนี้ที่ตั้งเป้าไว้1 half เอาอยู่นะ อันนี้ผมถือโอกาสหยุดเวลาแล้วก็มาบ้าน้ำลายก่อนเลย เดี๋ยวมันมืดแล้วเดี๋ยวแสงไม่มี เดี๋ยวผมจะต่ออีก10 โลสบายๆให้มันครบ half สำหรับวันนี้ ขอบคุณน้องดาที่มาเป็นตากล้องช่วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาเป็นผู้ลากสลัดความขี้เกียจของอากงนะหรือว่าพี่กานะ แต่น้องดายังได้อยู่ ตอนแรกจะพาน้องดาไปสนามชุบแล้วก็ไปสนาม100 ปีจุฬา แต่เดี๋ยวดูน้องดาเดี๋ยวดูอารมณ์น้องดาก่อนนะ แต่สำหรับผมเดี๋ยวเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วเดี๋ยวรีวิวอย่าง เต็มฉบับเต็มรูปแบบอีกทีนึงนะครับสำหรับ Reebok Floatride Energy X นะครับ ออกมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ Supersport ลดราคาอยู่ 30-33%นะครับ แล้วก็ลองดูราคาตั้งต้น 6,400 6,590 บาท ไม่รู้ว่าจะลดเปอร์เซ็นต์เหลือ 5,000 กว่า แล้วมันลดอีก 30%หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปคุยกันที่ออฟฟิศรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ Reebok ครับผม Reebok Floatride Energy X นะครับ เป็นตัวท็อปที่สุดของ Reebok ในตอนนี้นะครับ ท็อปของเขานะครับก็คือเป็นโฟมที่ทาง Reebok เคลมว่ามีประสิทธิภาพดีที่สุดณเวลานี้สำหรับแบรนด์ Reebok นะครับ แล้วก็มีการเสริมแผ่น carbon plate เข้าไปนะครับ แต่ว่า ก็ ยังกักไว้อยู่ครับ ยังไม่ถือว่าเป็น super shoe อย่าง 100%นะครับ เนื่องจากว่า ทาง Reebok เสริมไว้แค่ ครึ่ง ครึ่งคู่นะครับ มีแผ่น carbon plate ไม่เต็มพื้นรองเท้าครับ มีแค่ครึ่งเดียวครับ ตั้งแต่ ช่วงปลายเท้าหน้าเท้าลงมาถึงช่วงกลางเท้าตรงนี้แล้วก็เอาง่ายๆคืออนุมานว่าอยู่ที่เฉพาะหน้าเท้าแถบ พื้นเอาโซสีส้มนะครับ ผมก็ test มา 2 มื้อนะครับ เช่นเคยอยู่ครับครั้งแรกที่ผมไปจัดก็คือเป็นการ jog break in เบาๆนะครับ 5 กิโลที่สนามนครนนทบุรีนะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็ไปจัดมาอีก 20 โลที่สนามเทพหัสดินนะครับ ในขั้นแรกนะครับบอกเลยว่า สมการรอคอยที่แอดมินประชุมกันแล้วก็จัดส่งคู่นี้มาให้ผมรีวิวนะครับคู่นี้ผมอยากได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่กล้าลงทุนแล้วก็ยังเป็นห่วงเรื่องไซส์อยู่เพราะว่า12 US ก็ยังผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนพูม่าไหมที่ว่าแบบไซส์ 12 US 30 cm แต่ว่ากลายเป็นว่าผมใส่แล้วชนเล็บนะครับชนนิ้วถ้าวิ่งมากกว่า1ชั่วโมง นะครับเข้าสู่แบบระยะ half ขึ้นไปเนี่ยผมจะเริ่มมีปัญหาเจ็บนิ้วเจ็บปลายนิ้วที่เจ็บโคนเล็บเจ็บปลายเล็บแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากวิ่งเสร็จไป 1-2 วันนี้เล็บม่วงอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็จัดว่านะครับ3ไม่ใช่3สิ2รอบที่ผมได้ test ไปนะครับ20โลแล้วก็5โล5โลโอเคมันวิ่งแป๊บเดียวครับไม่เกิน30นาทีมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าล่าสุดที่ผมไปสนามเทพมานะครับ20โลนะครับ20โล มีน้องช่วยลากนะครับผมเลยวิ่งได้ยังไม่เกิน2ชั่วโมงก็ประมาณ1ชั่วโมง50นาทีนิดๆนะครับ ยังพอวิ่งยังพอลากสังขารไปได้อยู่นะแต่ว่าก็มีพักกินน้ำหยุดกินน้ำนะครับบอกได้เลยนะครับผม โฟมตัวนี้ feel แตกต่างกันกับ ตัวอะไรนะที่เป็นรุ่น4ที่เป็นตัวซ้อมออกมาของ Reebok ที่เป็น ตัวรองท็อปง่ายๆคือตัวรองท็อปนะครับ ตอนแรกที่ผมกะไว้แบบกลัวว่าโฟมของ Energy X นะครับจะมี feel ในการสวมใส่คล้ายๆกับตัวรุ่น 4 ของ Reebok ที่ออกมาล่าสุดนะครับแต่ว่าโอเค จบไปครับ สำหรับ Energy X ตัวนี้นะครับมีชื่อโฟมไหม ชื่อโฟม มี Carbon Fiber Plate มีFloatride Energy ชื่อโฟมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะลองค้นลอง search ดูสเปครองเท้าจากเพจจากเว็บไซต์ของ Reebok เอานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องชื่ออย่างเป็นทางการของโฟมที่จะมาใส่เจ้าตัวนี้นะครับสบายมากๆครับผมในการวิ่งเหยียบ2ชั่วโมงของผมนะครับที่ไป test มา20กิโลนะครับ ความสบายนั้นอะไรนะครับเกิดจากไซส์12 US 30 cm แต่ว่าผมใส่แล้วนี่ครับ เหลือ2นิ้วของผม แบบชัดเจนครับผมแล้วก็ไม่มีปัญหาในการชนนิ้วก้อยหรือว่าชนช่วง ข้างๆนิ้วโป้งนะครับแล้วก็ ความเจ็บนิ้วเจ็บปลายนิ้วหรือเจ็บปลายเล็บนี่ตัดทิ้งไปได้เลยช่วงลิ้นที่มีลักษณะบาง ลิ้นบางๆของเขานะครับแล้วก็ปลายลิ้นหรือไม่ก็ช่วงหลังส้นที่มีลักษณะบางเช่นกันนะครับแล้วมีเป็นผ้า รองรับขอบของช่วงส้นนี้สูงขึ้นมานะครับมีเพียงตัวล็อกข้อเท้าด้านใน สีฟ้าเนี่ยครับอย่างเดียว นะครับ ความบางนะครับที่พยายามเสนอตัวเองว่าเป็น super shoe แต่ว่ามีคาร์บอนแค่ครึ่งฝ่าเท้านะครับลิ้นไม่มีบาดนะครับผมใส่ถุงเท้าข้อสั้น หลังส้นช่วงนี้ไม่มีบาดเช่นกันคือว่าไม่รู้สึกสัมผัสใดๆให้น่ารำคาญระหว่างวิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลิ้นเองแล้วก็ตัวขอบผ้าที่ข้อเท้าเองและรวมถึงหลังส้นนี้ด้วยตัวล็อกข้อเท้า ไอ้สีฟ้าตรงนี้นะครับ ชัดเจนครับไม่มีฟอกแฟกฟอกแฟกระหว่างวิ่งนะครับแม้ว่าปลายเท้าผมจะเหลือ2นิ้วแบบนี้นะครับตัวลิ้น นะครับลักษณะคือ เป็นซองเข้าไปเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆใน ลักษณะการออกแบบลิ้นของรองเท้าวิ่งนะครับคือ เป็นซองถุงเท้า แทบจะเต็มหลังเท้านะครับแต่ว่าโอเค แล้วก็ อะไรนะไม่เต็มหลังเท้าครับแต่ว่าการเย็บนั้นก็คือเย็บติดเข้าไปใต้แผ่น insole เลยเสมือนว่าเป็นหนึ่งส่วนคล้ายๆแอปคล้ายๆ upper จะมี2ชั้นนะครับก็คือชั้นที่เย็บติดกับลิ้นรองเท้า1ส่วนที่เป็นสีฟ้าเข้าไปข้างในแล้วก็ upper ตัวนี้ที่เป็น ผมก็ยัง เป็นคล้ายๆเส้นใยสังเคราะห์บวกกับเส้นใย ที่เป็นผ้าจริงๆครับก็มีความยืดหยุ่นผมลองยืดดูแบบยืดหยุ่นจริงๆแบบไม่ได้แข็งเป็นพลาสติกเหมือนกับ Adios Pro 3หรือตัวของ Puma เองนะครับ แล้วก็อะไรนะส้นแข็งแรงครับผมใส่แล้วผมมีอาการเท้าล้มที่ข้างขวาวิ่งเหยียบ2ชั่วโมงนะครับที่ไปเทสมา ตรงนี้สบายมากไม่มีอาการเจ็บข้อเท้าหลังวิ่งและระหว่างวิ่งในช่วงโลท้ายๆให้รู้สึกรำคาญนะครับแต่ว่าที่บอกว่า1กิโลผมถอดใจนั่นคือขาแข้งผมเริ่มอ่อนแรงแล้ว ผมขาอ่อนง่ายครับช่วงนี้ ทุกช่วงนะครับผมขาอ่อนเป็นประจำเวลาโลท้ายนี่จะเริ่มแบบโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเลิกเลิกเลิกยิ่งแบบคนเขาเลิกวิ่งกันแล้วผมวิ่งอยู่คนเดียวนี่ แบบโอ้เลิกเลยเลิกเลยเมื่อวานก็เลยจบไปที่20โลยังไม่ครบฮาฟนะครับการดีไซน์นะครับสวยงาม สีนี้ ตอนใส่จริงๆนะครับไอ้แถบโลโก้ Reebok สีเขียวเนี่ย มัน ไปวิ่งในสนามส้ม มีพื้นหญ้าเขียวๆรู้สึกแล้วก็มีผมวิ่งเริ่มสตาร์ท5โมงเย็น5โมงกว่าๆผมรู้สึกว่ามันขึ้นกล้องมันสวยงามมากแบบดูด้วยตาเปล่าดูผ่านกล้องไอ้ตัวแถบเขียว รู้สึกมันล้อรู้สึกมันขึ้น วิ่งได้ดีในกลางแดดวิ่งกลางแดดยิ่งสวยงามมากแต่ก็ <laughs> ไม่ไหวนะครับจะเอาความสวยแล้วก็ต้องไปทนร้อนนะครับ สวยงามครับผมความสบายอันนี้ผมให้เต็ม10และเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคู่ของรองเท้านะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่า Puma Deviate Nitro Elite นะครับทั้ง1ทั้ง2เป็นรองเท้าที่ใส่สบาย แบบ360องศา360องศานั่นคืออะไรครับรอบตัวของตัวรองเท้าด้านบนด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่าง คือเหมือนเป็น super shoe เป็นกึ่ง super shoe เป็นตัวรอง คล้ายๆตัวเทรนเนอร์ แต่ว่าใส่และเหมือนสปาเท้าเหมือนเป็นรองเท้า support นะครับ อาจจะ ไม่มีความเด้ง หรือดีดให้เราสัมผัสได้ สายทำความเร็ว pace 3 pace 4ไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนแต่ว่าสายวิ่งเก็บระยะสายจบมาราธอนแบบไม่ซีเรียสนะครับหรือสาย ultra การได้รองเท้ากึ่ง super shoe ได้โฟมคุณภาพสูงสุดของแบรนด์และได้ความสบาย360องศาของตัวรองเท้า ยอดเยี่ยมมากครับผมว่าประคองทุกท่านนะครับน้องๆหลานๆนะครับเพื่อนๆที่วิ่งเก็บระยะวิ่ง long run วิ่งระยะไกลมากกว่ามาราธอน สบายแน่นอนครับคู่นี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ทำให้เราเจ็บเท้าไม่ทำให้เราระคายเคืองไม่ทำให้เราต้องรำคาญกับลิ้นที่จะโยกซ้ายโยกขวานะครับลิ้นอยู่ดีเชือก เป็นผ้า ยืดๆนิดนึงแต่ว่าผูกแล้วนะครับอยู่ผูกแค่ทบเดียวผูกเชือกปกติเลยเอาอยู่ครับผมไม่ต้องผูกสองทบแต่ว่า ผมก็ผูกแบบรูสุดท้ายรัดข้อโดยปกติก็มีเชือกออกมาอาจจะสั้นไปหน่อยนึงถ้าสำหรับการผูกรัดข้อนะครับแต่ว่าถือว่าไม่สั้นจนเกินไปเหมือนกับ Superblast แล้วก็ตัว Adios Pro 3 นะครับที่หลังจากเราผูกเต็มทุกข้อทุกรูแล้วเพื่อมาล็อกข้อเท้าปลายเชือกที่เหลือสำหรับการผูกนั้นจะสั้นมากๆนะครับ น้ำหนักพอดีพอดีนะครับไม่ถึงไปแบบซุปเปอร์ สาย support ที่หนัก29หนัก300ต้นหนัก200ปลายอย่างนั้นนะครับอันนี้ถือว่าไม่เป็นภาระนะครับถ้าจะ40โลแล้ว50โลแล้วนะครับไม่เป็นภาระนะครับผมลองไม่ถึงนะครับผมลองได้แค่20โล20โลของผมก็คือสุดท้าย18 19 20ถ้ารองเท้าหนักนี่ผมก็บ่นแล้วครับแต่ว่าโอเคพอขาผมไม่ไหวตัวนี้คู่นี้ ไปได้ครับผมวิ่งบนลู่ส้มนะครับ เอาโซ ทำงานได้ดี ตรงส้น ก็ยังโอเค แต่ว่าโอเคครับวิ่งบนพื้นยางที่สนามเทพนั้นได้ปรับเปลี่ยนพื้นยางสนามใหม่หมดแล้วนะครับ จากที่ผมเคย วิ่งเมื่อประมาณ ตอนสมัยเข้าวงการวิ่งใหม่ๆก็เป็นสนามที่พื้นส้ม ชำรุดไปหมดแล้วนะครับก็โอเคเมื่อวานได้วัน test ครั้งล่าสุดก็ได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าถูกใจมากๆลุงนี้ ไปวิ่งที่สนามเทพตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่า จัดว่าเป็นสนามที่ save ร่างกายในการซ้อมทุกๆวันนะครับ ท่านที่เดินทางสะดวกท่านที่ทำงานอยู่แถวๆนั้นนะครับ สนามเทพแน่นอน แล้วก็เปิดปิดตรงเวลานะครับ เปิด 5 โมงเย็นเป๊ะๆทั้งห้องน้ำทั้งตัวประตูเข้าสนามนะครับ 5 โมงเย็นนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาไขประตูบริการให้นะครับ แล้วก็ปิด 2 ทุ่มก็เจ้าหน้าที่ก็จะเตรียม เชิญออกประตูห้องน้ำก็ต้องเตรียมล็อกตรงเวลาเช่นกันนะครับ อันนี้ขออนุญาตแนะนำนอกเรื่องนิดนึงแนะนำที่สนามเทพนะครับ ตัว upper ถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าถัก เส้นใยกึ่งสังเคราะห์กึ่งผ้าจริงๆมันมองเห็นนะครับมันทะลุไปเลย เดี๋ยวมุมกล้อง มันจะมองเห็นถ้าสมมติเรามองผ่านแสงสว่างๆก็จะเห็นแต่ว่า ตอนที่ผมวิ่งที่สนามเทพที่มีลมพัดวิ่งย้อนวิ่งทวนลมอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามีความเย็นเข้าไปในรองเท้านะแต่ว่าก็ ไม่ได้รู้สึกร้อนมากเกินเหตุหรือว่าร้อนภายในเท้าจนน่ารำคาญนะครับ การระบายอากาศก็ถือว่าโอเค มันเหมือนมันน่าจะเย็นเวลาเราวิ่งทวนลมแต่ว่ามันไม่เย็นนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความร้อนสะสมหรือว่าการ เสียดสีที่ตรง insole ให้ฝ่าเท้าร้อนหรือว่าด้านบนมันอึดอัดอะไรก็ เสมือน เรียกได้ว่าไม่เย็นในสิ่งที่ควรจะเย็นเพราะว่า upper นั้นแบบมี รูระบายอากาศรูของความห่างของในการถักทอของเส้นใยของตัว upper ของเขา ดีมากๆแต่ว่าไม่รู้สึกถึงลมพาดผ่านตัว insole ก็ หนา พอใช้ได้ นะครับไม่ได้หนาเติดจนแบบรู้สึกจะยัดมาทำไมหน่วงเกินไปสำหรับรองเท้าที่จัดว่าเป็นกึ่ง super shoe นะครับโฟมกำลังดีไม่เด้งไม่ดีสำหรับสายทำความเร็วครับผม ขออนุญาตฟันธงเลยว่า ผ่านได้นะครับสายทำความเร็ว หรือว่าจะซื้อมาไว้เป็นตัวซ้อมตัวเก็บระยะตัว long run ตัวพักผ่อน Recovery อันนี้ก็ยัง ได้อยู่นะครับสำหรับ Reebok Floatride Energy X นะครับสีนี้สวยงามสะท้อน ไม่สะท้อนนะครับแต่ว่าขึ้นกล้องขึ้นแดดสู้แดดแล้ว โลโก้ Reebok สวยงามมากๆโดนแน่นอนครับถ้า สบายกระเป๋าถ้ามีงบอยู่และอยากได้รองเท้า Daily ที่สปาเท้าทุกๆครั้งที่สวมใส่ ผมแนะนำครับ Reebok Floatride Energy X ถูกใจ แน่นอนครับผม วันนี้สำหรับรุ่นนี้คู่นี้นะครับพี่กันนะครับอากงขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ